วันนี้นอ้องวินะคะจะมาเล่นโทก้าโบก้าแล้วมาตอบคำถามโทก้าโบก้าทั้งหมดเลยะคะ่ะ Do you sing in the shower อ่านน้ำเราร้องเพลงไหมใช่แล้วใครไม่นี่คือเป็นไปบได้เด้วย This collection is perfect for a by r i g h ต้องสวนอยู่แล้วที่ไหนเหมาะสำหรับการปั่นจักรยาน Which color scheme อะไรไม่รู้ scheme คออะไ,ไม่รู้นะ View y o u s h o o t อืม เพอ p ์เลคะ่ะชอบสีม่วงไม่ใช่ชอบอะ Which game are the most excited to play ใครชอบเล่นธรรกอดบ้างแ <_ t une> ชมพูทามเพอร์เพลไฮไลท์หรือว่าเพอร์เพลทั้งหมดเพอร์เพลไฮไลท์ Monkey light or minimalist light รูปยิ้มน่นารัก which make the loudest noise น่าจะลำโพงนะดังมาก which e a r e l y b o e s o n t gift is your favorite เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้า what your favorite f r Easter e gift ชุดนอน which bagel r e c e i v e are you most excited to แซลมอนอร่อยเพราะมันเป็นเนื้ออ้าวทำไมมาเขิดเที้เยอะวะมา Have you found the hidden boat ออ๋เรายังไม่ได้ซื้อเราก็เลยหนู Which item you most excited to use นี้สาราโอเคบายบาย